Good morning, students. How are you? I'm teacher สุธีรา เย็นฉ่ำ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้นำอาหารสมองมาเสิร์ฟถึงที่เลยนะคะ เสียง K เมื่อคราวที่แล้วค่ะ เดี๋ยวทบทวนกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านบนลงข้างล่างนะคะ คำแรก Kate Kate คำที่สองค่ะ King King คำที่สามนะคะ Kid Kid คำที่สี่ Kite Kite คำสุดท้ายค่ะ Kangaroo Kangaroo นี้อันนี้เป็นคำใช่ไหมคะ นี้ถ้าเกิดเราอยากจะพูดเป็นประโยค เอาประโยคง่ายๆไปเลยนะคะ I I ก็คือตัวเรานั่นเอง คุ้นไหมคะคำนี้ Love love I love นะคะ ฉันรัก แล้วตามด้วยสิ่งที่ฉันรัก ทีนี้เราจะลองฝึก 5 คำเมื่อกี้นี้อีกรอบนะคะ I love cat. I love cat. I love king. I love king. I love kid. I love kid. I love kite. I love kite. I love kangaroo. I love kangaroo ค่ะ อันนี้ก็คือฝึกพูดไว้ สมมุติเรารักแม่ เราจะพูดว่าอะไรเอ่ย I love mom นะคะ ง่ายๆ หัดพูด ไปเลยค่ะ ไปสู่บทเรียนใหม่กัน L ค่ะ L ค่ะ บางคนก็ออกเสียง L ก็ได้ค่ะ L ให้เสียงเลอะค่ะ L ให้เสียงเลอะค่ะ ดูคำศัพท์กันนะคะ Lamp lamp Lick lick Lollipop lollipop Look look Long long นี้คำใดตรงกับภาพคะ Lamp ไม่ใช่แล้วนะคะ Look lick long เพราะฉะนั้นคำที่ถูกต้องก็คือที่ตรงกับภาพก็คือ lollipop นั่นเองค่ะ lollipop ก็คือลูกอมลูกกวาดค่ะ ชอบทานไหมคะ นี่เรามาดูเนื้อเรื่องกันนะคะ จะแต่งเนื้อเรื่องว่าอย่างไร ด้านบนซ้ายนะคะ It's a yellow lollipop. It's a yellow lollipop. มันคือลูกอมสีเหลือง It's a lemon tree. It's a lemon tree. อันนี้คือต้นมะนาวนั่นเอง Lemons are yellow. Lemons are yellow. มะนาวสีเหลือง I like lollipop. I like lollipop. ฉันชอบ lollipop นะคะ ฉันชอบลูกกวาด ทีนี้ถ้าเป็นกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่มเราจะใช้คำว่า we ค่ะ we แปลว่าพวกเรา ก็คือตัวเราด้วยและกับเพื่อนๆด้วยค่ะ We like lollipop. We like lollipop. รถขายลูกกวาดนะคะ พอไม่เอ่ยสำหรับสมาชิกเพื่อนๆและตัวเรา We like lollipop. We like lollipop. Look, Linda is licking lollipop. Look, Linda is licking lollipop. ดูสิ ลินดาเขากำลังเลียลูกกวาดอยู่เลยนะ Yes, I like lollipop. Yes, I like lollipop. ใช่ ฉันชอบลูกกวาดไง นะคะ ก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปเสียง L นะคะ L ให้เสียง L L ให้เสียง L อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ ยิ่งรู้คำศัพท์มากยิ่งเก่งค่ะสำหรับวันนี้ goodbye ค่ะ